สวัสดีค่ะคุณครูปูเป้นะคะ วันนี้คุณครูปูเป้ก็มาทักทายเด็กๆนะคะ คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูปูเป้ก็มีงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ หน้าที่ 20 เนาะเด็กๆอย่าลืมทำงานแล้วก็ส่งมาให้คุณครูปูเป้ด้วยนะ เพราะว่าคุณครูปูเป้ก็มีตรวจแล้วก็เช็ค แล้วก็มีการให้คะแนนเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้คะแนนก็อย่าลืมส่งงานด้วยนะลูกนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปทำงานกันเลยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะลูกนะ คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 20 นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนับปากเปล่า 1-5 และลากเส้นจับคู่ตัวเลขกับภาพที่แสดงจำนวนเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามานับดูนะคะว่าบล็อกที่เขาให้มามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 มี 5 ตัวเลขใช่ไหมคะ 1-5 นะคะ ต่อไปเราจะมานับนิ้วมือนะคะ 1 นะคะครูเป้เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยตัวเลข 1 นะคะ ต่อไปค่ะ 1 2 มี 2 นิ้วเขียนเลข 2 นะคะ ใครจะเขียนเหมือนครูปูเป้ก็ได้นะ 1 2 3 มี 3 นิ้วเขียนเลข 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ 1 2 3 4 มี 4 นิ้วเขียนเลข 4 นะคะ ต่อไป 1 2 3 4 5 มี 5 นิ้วเขียนเลข 5 นะคะเด็กๆ โอเคค่ะ เมื่อเรานับจำนวนนิ้วทั้ง 5 นิ้วแล้วนะคะ ทั้ง 5 มือแล้วนะคะ คุณครูก็จะเขียนสัญลักษณ์ด้วยตัวเลขนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาโยงเส้นกันนะคะ 1 นิ้วโยงไปหาเลข 1 ใช่ไหมคะ เลข 2 2 นิ้วโยงไปหาเลข 2 3 นิ้วโยงไปหาเลข 3 4 นิ้วโยงไปหาเลข 4 นะคะ แล้วก็ 5 นิ้วโยงไปหาเลข 5 นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าถ้าเราเขียนสัญลักษณ์ตัวเลขไว้แล้วเนี่ย มันจะง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ โอเค ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งรูปมาส่งคุณครูปูเป้ด้วยนะคะ คุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ